ออกจากบ้านกี่โมง
เที่ยงเที่ยงกว่าๆนะมั้ง ตอนนี้ก็กำลังเช็คยอดสต็อก พ่อค้าแม่ค้าอยู่ครับ ในการเก็บแตงมีดแรกของเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสำหรับ การไลฟ์สดในสวนแตงแปลงมะพร้าวการเก็บแตงมีดแรกของเกษตรกล้วยๆ เขามีดเล็มเก็บไปเมื่อวานแล้วนะครับก็ถือว่า ประเดิมเลิกเอาชัยไปเมื่อวานนะครับมีแรกวันนี้นะครับก็ เริ่มกำลังเก็บกันอยู่แผนกเก็บก็เก็บไปนะครับแผนกคัดล้างก็ล้างและคัดกันไปนะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการโดยสาวแจ้ สาวแจ้พาเพลิน ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศครับสาวแจ้กำลังคัดกับสามไซส์ครับ แตงสวยแตงกลางแล้วก็แตงงออ่ะมีให้เห็นอยู่นะครับ เป็นยังไงผลผลิตในการเก็บเกี่ยวแปลงนี้สาวแจ้ว่ายังไงบ้าง โอเคไหม
แปลงนี้ โอเคค่ะ
ลูกสวยไหมครับ
ลูกสวย
สีได้ไหม
สี สีได้ค่ะแต่อาจจะ
สีได้เนาะ
ยังไม่ ขาวเท่าไหร่
ก็ไม่ขาวเท่าไหร่ก็ถือว่าเอาการเหมือนกันนะครับสีนวล สีนวลผ่องเลยนะครับ
เป็ด
นะถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าผ่านอยู่นะครับตาม มาตรฐานอยู่นะครับก็มี
แต่งอแต่งอก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
แตงไซส์งอ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เห็นมีดุดๆก็ถือว่ามีดแรกๆมันก็จะมีแตงลูกสั้นลูกงอธรรมดา
ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังมีปัญหานะ มีปัญหา
ก็มีแมงทองหลอยค่ะหลอยหลอยนะมาต่อย ก็หลายลูกอยู่นะฮะ ประมาณเกือบสิบลูกได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดาครับอันนี้สบายดีครับสบายดีครับ สัญจาน ชัดเจนไหมครับ อ่า ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ ทักทายมาให้เกษตรกล้วยๆนะครับกำลังเช็คสัญญาณนะครับวันนี้สาวแจ้กำลังคัดแตง สวยๆนะครับเพื่อสู่ท้องตลาดหลังจากที่เหินเหินหางเหิน เหินห่าง
ห่างเหิน
เหินห่างเหิน <laughs> คุณบุญเชิดทองสุขสวัสดีครับผมห่างเหินตลาดมานับเดือนนะครับแม่ค้าก็ลอยคอรอคอยนะวันนี้ก็จะได้ถึงตลาด
ห่างเหิน
อ่าถือว่าเป็นวันแรกนะครับในการชิมแตงของแปลงเกษตรกล้วยๆวันนี้ อ่าไหนๆก็มาถึงที่นี่นะครับก็จะชิมแตงให้ท่านผู้ชม อ่าดูนะครับที่เดี๋ยวจะพาไปในแปลงนะครับ ก็อันนี้มาดูที่แผนกคัดเขาก่อนนะครับตอนนี้ คงไม่เยอะนะวันนี้คงไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ได้ไปละห้าสิบหกสิบ ประมาณเจ็ดสิบจะเจ็ดสิบโล นะโดยประมาณ
เหลืออีกเหลืออีกห้าร่อง
นะครับ เหลืออีกห้าแถวห้าร่องเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในครับคุณบุญเชิดเป็นยังไงบ้างครับที่นู่นอากาศเหมือนที่พัทยาไหมอึมครึมนะครับอึมครึมนะครับเมฆหมอกอึมครึมนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ อ่าอันนี้ถือว่าบรรยากาศดีเลยสำหรับเช้า สายวันอาทิตย์นะอากาศ แจ่มใสชัดเจนค่ะนะคุณสุรพินสวัสดีครับรอบของสองคุณสุรพิน มองแต่ <laughs> มองแต่คนเลือกแตงเพลินคนเลือกแตงเพลินเมื่อก่อนเขาเป็นดาราครับแต่พอดีเขาหันเหไปเป็น พี อาร์ นะครับแล้วก็เลิก พี อาร์ แล้วก็มาปลูกแตงนี่แหละครับเพราะหลงไหลอะไรบางอย่างครับในสวนแตงนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่แตงกวาหรอกนะของหลง <laughs> นะพูดกันขำๆอากาศดีครับคุณบุญเชิดเอออากาศดีเช่นกันครับลมแผ่วๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับอันนี้ ก็นั่งคัดแตงกันอยู่ใต้ต้นจันนะครับใครรู้จักใต้ต้นจันครับต้นจันลูกหอมๆนะครับเอาเป็น อ่าผลไม้ที่เอาไปทำน้ำหมักนะเพิ่มความหอมให้กับน้ำหมักเรานะครับ แตงสวยมากครับครับผม สวยเหมือนกับคนคัดนะครับผมตอนนี้เพราะว่า แตง อ่าเก็บมีดแรกนะครับมีดแรกก็ถือว่ายัง
แต่ในคนคัดนี่คือเอฟ
อ่า อ่า
ซี พูดเดี๋ยวอาจารย์หนูพูด
อ่า จานหนึ่งพืชเองนะครับแตงสวยครับแต่แต่แตงถือว่าใช้ได้เลยนะกำลังคัดให้ F ลูกค้าอยู่นะครับก็จะมีงองอด้วยนะครับแต่วันนี้เขาจะขอชิมให้ดู นะครับเดี๋ยวไปชิมในสวนดีกว่า อันนี้ล้างแล้วนะชิมให้ดูครับกัด อ่า
ลูกค้าโทรตามแล้ว
เดี๋ยว อ่าอันนี้ก็ถือว่าให้ดูบรรยากาศนะครับที่ จุดคัดแตงนะครับเดี๋ยวเกษตรก็จะพาไปดูในแปลงที่อ่าทีมงานกำลังตัดแตงกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปลองชิมฟังเสียงเกษตรกล้วยๆ กัดน้องแตงเพาะๆก่อนนะครับลูกเล็กๆน่ารักนะครับ อืม อืม หวานกรอบ อืม
มันไม่พูดหนังมอง
อร่อยด้วยครับ สวยและอร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดู ทีมงานกำลังเก็บกัน หมูใต้ต้นไม้ก่อน อ่าก่อนจะไปถึงสวนแตงก็มีสวนครัวผักสวนครัวที่เกษตรกล้วย เมื่อวานผักชีต้นหอมผักชีปลูกมักกะลีผักกาด ขาวปี ผักคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งเออผักบุ้งไม่มีครับ ปลูกไว้เป็น พืชผักเอาไว้กินเองหน่อยนึงนะครับ แปลงสองแปลงนะครับแล้วก็มี ต้นกระหล่ำใส่กระถาง กำลังโตเลยกำลังโตเลย นะครับก็ปลูกกันไปนะครับ เพื่อ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับได้ได้กินจริงครับต้นงามงาม ต้นงามมากอืม แล้วปลูกใส่กระสอบสารปรับปรุงดินอาจารย์พจน์นี่แหละครับ กับ ก็ปลูกพริกข้าง ข้างต้นมันรดน้ำพริกกับมันก็ได้อานิสงส์นะ นี่ก็ปลูกพริกข้างต้นมันนะครับ นี่ก็เป็นหอมแบ่ง ปลูกข้างต้นมัน เผื่อรดหอมรดน้ำหอมแบ่ง มันก็ได้อานิสงส์ปลูกพริกปลูกผักปลูกกะหล่ำนี่ละทำไปเรื่อยๆครับทำไปเล่นๆสนุกสนุก อ่าแต่ผลงานมันก็จะได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักเล็กๆที่เกษตรกรปลูกไว้รับประทาน อืมกะหล่ำปีพัทยาห่อแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ห่อแล้วสวยเลยนะครับ กำลังเริ่มห่อนะครับ นี่ ก่อนจะไปถึงสวนแตงมาผ่านสวนผักเกษตรกล้วยๆก่อนนะ ให้ดูแปลงผักเล็กๆที่ไว้ทำไว้ทาน อ่านะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ กับบรรยากาศ สวนผักอ่ามีอ้อยคั้นน้ำด้วยกำลังเริ่มปลูกมี เอฟ ซี สวนอ้อยบอกว่าปลูกอ้อยให้ดูหน่อยนะครับปลูกแล้วเริ่มแล้วปลูกไปสิบกอนะครับแตกกิ่งแตกง่าแตกแขนง โอ้เพียบภาพไปหมดนะครับ แน่นเอียดเลยนะครับ นี่ก็ทำให้ดูครับทำให้ดู นะครับว่าปลูกอะไรได้บ้างนะครับปลูกได้ครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปดูอ่า ทีมงานกำลังตัดกันอยู่ เดี๋ยวไปดูว่า น้องๆทีมงานกำลังตัดแตงกันอยู่เป็นยังไงบ้าง ดกไหมนะครับ ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ทักทายกันมานะครับผม ก็ถือว่าเป็นการตัดมีดแรกก็อยาก หลังจากที่น้ำท่วมอ่วมฤทัยพาเอาหน้าดินไปหมดนะครับที่ปรุงดินไว้ นะครับก็ ต้องมาพลิกฟื้นกันใหม่ ก็ ความเจริญเติบโตก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ในแปลงนี้ พอได้พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ เดี๋ยวนะครับผลงานตัดถึงแถวไหนละ เดี๋ยวไปดูกัน ผลงานดีไหมนะ อันนี้ก็ถือว่ามีดแรก ของเกษตรกล้วยในแปลงมะพร้าวก็ พอใจอยู่นะครับ เรามาดูที่คนงานตัดกันดีกว่า อันนี้ก็ท่วมหัวนะครับ สูงละจะท่วมค้างอีกหน่อยนึงนะครับ สูงประมาณหัวเกษตรกล้วยๆนะครับ ไอ้ที่ต้นซ่อม ก็เท่าเอวละกำลังจะได้ออกดอก นะ นี่ก็ พี่ๆเขากำลังตัดกันอยู่นะครับเก็บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยในถังนี่ ในถังในถัง ดกไหมพี่เจน
ดก
ดกดกอ่าดก
ดก
อ่าเห็นไหมครับดก นี่ความดกไม่ไม่ปราณีใครนะครับดกไหมจ๊ะ
ดก
นี่สาวน้อยก็มาเก็บวันแรก อ่าน้องๆเขาก็มาเก็บวันแรกมาฝึกงานกัน อ่าเท่ากับว่า ทำ เท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ไหวนะครับ อ่าทำเท่าที่เราก็ กำลังทำนะครับอันนี้เกษตรกล้วยทำแค่สิบแปดแถวสิบแปดร่อง เอ๊ะแปลงนี้ตัดไปแล้วยังนะ
ตัดแล้ว
อ๋อตัดแล้วเนาะ อ่า แปลงนี้ตัดแล้ว
ตัดเมื่อพี่พี่ไทย
อ๋อเมื่อเช้าเนาะ อ่าตอนสำรวจดีๆเดี๋ยวให้ลูกมันหลงนะครับ ก็เท่ากับว่า เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ให้เนี่ยมัดยอดไปด้วย บางทีมียอดเอ็นเอ็นอย่างนี้ก็ ทางทีมงานก็จะมัดยอดไปด้วยนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับโตอยู่สมบูรณ์อยู่นะครับ ใบบางกลางกว้างอยู่นะครับผม โอ้ถ้าน้ำไม่ท่วมไปก็ จะดีกว่านี้เป็นมากๆนะครับ ให้ดูอันนี้ก็จะทะลุค้างแล้วอีกประมาณคืบกว่าๆก็จะทะลุค้าง ตอนนี้มี เอฟ ซี มาที่บ้านเกษตรกล้วยจะมาเอา สารปรับปรุงดินนะครับบอกว่ารอแป๊บนึงขออนุญาตไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องดู ความดกของดอกนะครับของผล ก็โอเคอยู่ครับผม ในช่วงแรกก็จะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่ก็ถือว่า balance กันละนะครับตอนนี้ การแปลงเพศก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอย่างสมบูรณ์นะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณทีมอ่าคุณทีมทีมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วได้เก็บ มีดแรกกันละนะครับผมหลังจากที่ จุดพักไปนานนะครับ จนพ่อค้าแม่ค้าถามหาบ่นหา นะครับว่าทำ หายไปไหนมาปลูกไม่ปลูกแตงเหรอนะครับปลูกอยู่ครับปลูกอยู่นะครับ น้ำมันท่วมไปนะครับแปลงที่แล้วเจ็บใจนะครับแตงกำลังสวย น้ำพัดไปนะครับเอาแต่ขยะมา เอาดินเอาปุ๋ยไปหมดนะครับ นี่ครับ อ่าพี่เจนตัดแปลงนี้มาเลยเดี๋ยวให้น้องเข้าตรงนั้นเพราะแปลงนั้นเล็มเมื่อเช้ารอบนึงแล้วครับ สวัสดีครับผม ดีจังเลยเห็นแล้วมีความสุขครับอ๋อใช่ครับมีความสุขครับเมื่อได้เก็บผลผลิตแล้วเราก็มีความสุขกับเขา นะเห็นเขาเจริญเติบโตมีดอกเบ่งบานเหลืองสะพรั่งนะมีลูกนะได้เก็บได้กินนะ เดี๋ยวเด็ดสดๆสักหนึ่งลูก อืม อันนี้มันออกเล็กอยู่ อย่างนี้เล็กอยู่นะครับเป็นแตงไซส์จิ๋ว ยังไม่เด็ดครับจะเป็นพรุ่งนี้ นะเดี๋ยวเลือกแตง ที่ได้ได้ เพราะว่ามันก็ยังขนาดมันยังไม่ได้ครับเพราะว่า มันเพิ่งเป็นแตงมีดแรกๆ ก็จะเยอะก็วันที่สี่ที่ห้าไปนะ ลูกนี้น่าจะได้ละอ่ะลูกนี้นะ ลูกนี้น่าจะอีกสองวันเก็บนี่สามวันเก็บแต่ลูกนี้เก็บได้แล้วครับต้องใช้กรรไกรตัดนะแต่เกษตรก็ขอเด็ดค่อยๆเด็ด มามาชิมให้พ่อแม่พี่น้องดู เนี่ยนี่ถือว่าเป็นแตงไซส์สวย อ่าอยู่ประมาณสามสิบลูกโลนะครับอ่าเอานิ้วก้อยสะกิดดอกออกนะครับแล้วก็จะได้แตงลูกสวยเนี่ย แล้วก็ ส่งพ่อค้าแม่ค้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รอรับประทานอยู่หรือว่า พี่น้องบ้านใกล้เรียงเรียนเครืองเรียนเคียงนะครับ ก็ที่เคยทานแล้วก็ถามหาอยู่นะครับได้รับประทานกันแน่นอน สำหรับแตงสดๆแตงปลอดภัย เกษตรกล้วยๆนะครับ เสียงกรรไกรชับชับชับนะครับการตัดมีดแรกเราก็จะแต่งใบ ที่อยู่ด้านล่างไปด้วยคือใบที่ ที่แก่แล้วนะครับใบที่บังนะครับ ในด้านล่างนะใบแก่ๆอย่างนี้เราก็ตัดออกนะครับเพื่อให้ด้านล่างมีการโปร่งนิดนึงแต่ไม่ตัดออกเกษตรกล้วยจะตัดไม่ตัดออกเยอะนะครับตัดแค่ นิดเดียวนะครับผม ถ้าเอาตัดออกเยอะนะครับแสงเข้าหาลูกเยอะนะครับลูกเขาจะเขียวเพราะว่าเกษตรกล้วยจะปลูกแตงขาวนะครับไม่ ไม่ต้องการที่อยากจะได้แตงที่มี ผิวออกขาวนวลนะครับเพราะว่า ลูกค้าต้องการตลาดต้องการนั่นเองนะครับ นี่ไม่เหนื่อยวันนี้ ใบก็ทึบอยู่อันนี้ถ้าใบทึบอย่างนี้เราก็ต้องแต่งที่ทึบๆด้านในที่มันซ้อนมันมันทีนะครับเราก็ต้องเด็ดออกนะครับต้องเด็ดออกนะเนี่ย มันนั่งใบมันนั่งนะครับ นั่งลูกเนี่ยก็ต้องเด็ดออกคือมันทึบนะตรงนี้ใบเหลืองๆที่แก่ๆที่อยู่ในเป็นใบ ล่างๆก็เด็ดออกนะครับใช้กรรไกรนะครับเนี่ย จะเห็นลูกเล็กๆเรียงรายกันไปนะครับผม สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับก็ได้เห็นผลผลิตของเกษตรกล้วยๆนะครับในการปลูกซ้ำในแปลงเดิมนะครับแปลงป่ามะพร้าวในรอบที่สองนะ อ่าอย่าทะลุค้างละนะครับ จะทะลุค้างอีกหน่อยนึงนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้ทะลุนะครับผมก็ได้ว่าภูมิใจละนะครับในการทำแตงกวานะครับ ได้สำเร็จในมีดนี้นะที่อาจารย์พจน์มาตรวจดูว่า เมื่อเจอปัญหาเราแก้ไขอย่างไรนะครับก็พ่นน้ำหมักหลักหมื่นนะครับฉีดทุกวันนะครับทุกเย็นนะครับ ก็คือต้องเลี้ยงและบำรุงอย่างดีนะครับจากเจอวิกฤตน้ำท่วมไปนะครับ เจอวิกฤตเรื่องแมลงมาลุมนะครับเกิดไวรัสนะครับเราก็ต้องพ่นฮอร์โมนหรือว่าน้ำหมักหลักหมื่นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฮอร์โมนต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เนี่ยครับเราจะได้กลับ แตงกลับคืนมาถึงแม้มันจะเป็นโรคหรือเป็นไวรัสนะครับใบเขาก็จะ แสดงอาการลายว่าเป็นไวรัสแต่ไม่มีผลข้างเคียงกับลูกใกล้ๆนะครับทำให้ลูกก็สามารถเก็บได้และลูกก็สามารถ สวยๆมีผลสวยๆไว้นี่ไว้ดูนะครับไว้เก็บผลผลิตได้อย่างอย่างเช่นลูกข้างล่างเนี่ยต้นเขาเป็นไวรัสก็จริงนะครับแต่ลูกที่ออกมามันก็ยังใสสวย นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลปล่อยทิ้งใบเขาจะกูดจะงอแล้วก่อให้เกิด ลูกเขางอตามบิดเบี้ยวตามลูกเสียรูปเสียทรงนะครับ ราคาก็ไม่ได้เราก็จะเสียผลผลิตไปนะครับและที่สำคัญมันจะเสียกำลังใจครับผม เสียอะไรก็ได้อย่าให้เสียเสียกำลังใจนี่เสียไม่ได้เลยนะครับมันหมด ตอแต้เลยนะตอแต้นะครับเต็มแล้วนะ อ่าเต็มแล้วก็เอาไปเทก่อนก็ได้พี่เจนนะอันนี้ก็เห็นผึ้งนะครับผึ้งบินมาเต็มมาผสมเกสรนะครับก็ถือว่า มีแมลงมีผึ้งนะครับก็ถือว่าแสดงถึงความปลอดภัยที่มีในแตงเรานะครับ สำหรับพี่น้องทางบ้านนะครับตอนนี้สามสิบหกท่านนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ทักทายกันมานะครับผมมาดูบรรยากาศสวนแตงแปลงนะไอ สวนมะพร้าวของเกษตรกล้วยๆนะสวนมะพร้าวอย่างไรครับนี่ครับมันมีต้นมะพร้าวนี่เต็ม อ่าเต็มนะครับผมก็ปลูกแซมในต้นมะพร้าวมะพร้าวก็อีก สามปีข้างหน้าถึงจะได้ลูก แต่วันนี้ แล้วก็เอาแตงมาสองรอบละเข้าจะเข้าปีที่สองแล้ว นะครับอ่า เอาแตงมาลงก่อนนะครับจะได้เก็บกินผลผลิตไปอย่าปล่อยให้พื้นที่มันว่างเปล่านะครับเราก็ได้อ่ามูลค่าพุน ของดิน ที่ในแต่ละปีที่ผ่านไปแล้วก็ได้บำรุงดินไปในตัวด้วย นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เกษตรก็ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับในการตัดแตงมีดแรกแล้วเจอเกษตรกล้วยในช่วงต่อไปนะครับสวัสดีครับผม มีสายเข้าหมดยกพอดีครับสวัสดีครับ